เพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอธิบายได้ไหมอธิบายได้ ทำไมจิตเราไม่สงบ ทำไมจิตเราวิ่งพล่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตเราวิ่งตลอดเวลานะหาอารมณ์โน้นหาอารมณ์นี้ไปเรื่อยๆ แท้ที่จริงมันหาความสุข มันวิ่งไปดูหนังอ่ะ มันก็อยากมีความสุขใช่ไหมดูแล้วแหมมันไม่สมหวัง ดูแล้วแหมมันไม่สุขจริงไปฟังเพลง คิดว่าฟังเพลงแล้วจะมีความสุขฟังไปฟังมาก็เบื่ออีกแล้วไม่มีความสุขอีกแล้ว หาอะไรกินดีกว่า ไม่แน่เวลา ว่างๆนะก็ชวนกันไปดูหนังไปฟังเพลงไปหาอะไรกินนะหวังว่าจะมีความสุขไหมจิตเราวิ่งพล่านไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีความสุขจริง เดี๋ยวเดี๋ยวก็เบื่อนะ เพราะงั้นการที่จิตของเราฟุ้งซ่านเนี่ยเพราะจิตเราหิวความสุข นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาความสุขมาป้อนให้จิตซะ เรารู้จักฉลาด เอาความสุขมาป้อนให้จิตมันอยู่มันก็อยู่กับความสุขนั้นไม่วิ่งพล่านไปที่อื่น เนี่ยหลักง่ายๆแค่นี้ นะ แต่ก่อนที่หลวงพ่อจะบอกว่ามันหลักง่ายๆนะหลวงพ่อก็ภาวนาแทบเป็นแทบตายนะกว่าจะจับหลักได้แต่ละตัว เอาหลักมาบอกให้นี่โน้ตฮาวทั้งนั้นเลยนะ ไม่ได้ปิดบัง ทำให้ได้ก็แล้วกัน อย่างหลวงพ่ออยู่กับลมหายใจแล้วมีความสุขเนี่ย พอเราหายใจจิตมีความสุขจิตก็ไม่วิ่งพล่านไปหาความสุขที่อื่น จิตมันก็สงบเนี่ยหลักมันแค่นี้แหละ นะ เมื่อเราไปดูตัวเองนะว่าเราอยู่กับกรรมฐานอะไร แล้วจิตเราสบาย เราก็อยู่กับกรรมฐานนั้น